เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มนิรภัยหนา สี่ มิล ความเข้มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเสร็จแล้ว สี่ บานนะฮะ อันนี้เราถ่ายออกไป จากด้านนอกนะครับ มุมมองเหมือนมองจากด้านในออกไปมองสู่ด้านนอก จะได้เห็นความใสเคลียร์ของฟิล์มนะฮะ นี่นะฮะ มองออกไป จากด้านในนะฮะ ฟิล์มติดจากด้านในนะฮะ เดี๋ยวจะเลื่อนกระจกออกให้ดูถึงความแตกต่างนะฮะ แตกต่างทันทีเลยนะครับ จะรู้สึกได้ทันทีเลยว่ามันจะเย็น เย็นตาเย็นกาย ติดแล้วแอร์เย็นไวอีกด้วยนะฮะ ฟิล์มนิรภัยตัวนี้ได้ทั้งความหนาและความเข้มเป็นส่วนตัวนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ติด ฝั่งนี้ติดแล้วนะครับ